สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 8 ครอบครัวของเรา ซึ่งวันนี้เรามาถึงเรื่องที่ 3 กันแล้วค่ะ นั่นคือเรื่องบทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัว เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ ในวิดีโอมีคำตอบให้เรารู้ค่ะ ว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นมีอะไรกันบ้าง ลองไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะน้องๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องบทบาทของสมาชิกในครอบครัว น้องๆ จะได้เรียนรู้ว่า คนในครอบครัวของเรานั้นมีหน้าที่อย่างไรในบ้าน เรื่องที่หนึ่งที่บ้านของเพลิน
น้องเพลินตื่นได้แล้วลูก
ค่ะแม่
น้องเพลินอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ลงมาทานข้าวได้แล้วลูก อ้าว ทำไมยังใส่ชุดนอนอยู่เลยล่ะลูก
หนูยังง่วงอยู่เลยค่ะคุณแม่
ก็เมื่อคืนน้องเพลินดูการ์ตูนจนดึก แม่เตือนแล้ว น้องเพลินก็ไม่ฟัง เห็นไหมจ๊ะ เลยตื่นสายเลย พอนอนดึกแบบนี้ น้องเพลินก็จะง่วงนะลูก ทำให้เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องด้วยนะจ๊ะ คราวหน้าอย่านอนดึกอีกนะลูก ไม่อย่างนั้นแม่จะห้ามน้องเพลินดูการ์ตูนตอนกลางคืนนะลูก
ค่ะคุณแม่ ต่อไปหนูจะเข้านอนเร็วๆค่ะ
ดีมากลูก เห็นไหมคะน้องๆ เรื่องราวของเพลินถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ เพราะถ้าน้องๆนอนดึก ก็จะทำให้น้องๆง่วงนอน ตื่นมาโรงเรียนไม่ไหว และไม่มีสมาธิในการเรียนค่ะ เราไปดูตัวอย่างเรื่องราวต่อไปกันเลยค่ะ
เรื่องที่สองที่บ้านของพัด
พ่อครับ ผมขอออกไปเล่นข้างนอกบ้านได้ไหมครับ
เอาสิลูก ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะลูก พ่อให้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงนะ รีบกลับมา
ขอบคุณครับพ่อ
จะไปไหนนะพัด วันนี้แม่ไม่ให้ออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะ
ผมขออนุญาตพ่อแล้วครับ
ขอแล้วก็ออกไปไม่ได้ แม่กำลังทำโทษพัดอยู่ เพราะเมื่อวาน พัดออกไปเล่นจนไม่ได้ทำการบ้าน
แต่ผมออกไปเล่นแค่ใกล้ๆเองนะครับ
มันใกล้ก็จริงลูก แต่ตอนกลางคืนมันอันตราย เผื่อมีสัตว์หรือมีอะไรที่พัดมองไม่เห็น มันจะเกิดอันตรายได้นะ แล้วพัดห่วงออกไปเล่นจนไม่ยอมทำการบ้าน แม่เลยต้องทำโทษพัดยังไงล่ะจ๊ะ
แล้วผมจะได้ออกไปเล่นได้ตอนไหนอะครับ
ก็ถ้าอาทิตย์นี้พัดทำตัวดีไม่งอแง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ให้ออกไปเล่นได้ แต่คราวนี้พัดต้องรู้จักเวลานะลูก ต้องทำการบ้านก่อนออกไปเล่น แล้วก็กลับมากินข้าวเย็นให้ทันด้วย ถ้าพัดทำตามนี้ได้ แม่ก็ไม่ห้ามแล้วล่ะ
ครับแม่ ผมจะทำตามที่แม่บอกครับ
น้องๆ คะ ได้เห็นตัวอย่างพัดแล้ว อย่าลืมแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ ทำการบ้านที่ครูสั่งทุกครั้ง จะได้ไม่โดนคุณแม่ดุแบบพัดค่ะ เรื่องราวของเรายังไม่หมดนะคะ ยังเหลือเรื่องราวสุดท้ายอีกหนึ่งเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เรื่องที่3ที่บ้านของพลอย
น้องพลอยคุณพ่อกลับมาแล้วลูก
คุณแม่คะเดี๋ยวหนูเอาน้ำไปให้คุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อคะน้ำค่ะ
ขอบใจมากลูก
คุณพ่อดื่มน้ำแล้วหายเหนื่อยไหมคะ
ใช่เลยลูก ได้ทานน้ำที่หนูเอามาให้ พ่อหายเหนื่อยเลยล่ะ
น้องพลอยวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ดูเอาใจพ่อกับแม่มากเลย เมื่อกี้ก็มาช่วยแม่หยิบผักทำกับข้าว
เปล่าหรอกค่ะ วันนี้ไปเรียนมา คุณครูสอนว่าเด็กดีควรช่วยเหลืองานพ่อแม่ เท่าที่ตัวเองช่วยได้ หนูอยากเป็นเด็กดีค่ะ
ลูกพ่อน่ารักมาก
เรื่องราวของน้องพลอยน่ารักมากเลยค่ะ การเป็นเด็กดีของน้องพลอยทำได้ไม่ยากเลย ช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่าเป็นเด็กดีค่ะ น้องๆอย่าลืมเอาแบบอย่างน้องพลอยกันนะคะ จะได้เป็นเด็กที่น่ารักกันทุกคน
เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้ดูเรื่องราวทั้ง3เรื่องไปแล้ว เรามาสรุปเรื่องบทบาทของสมาชิกในครอบครัวกันดีกว่าค่ะ จากเรื่องราวทั้ง3ที่น้องๆได้ดูไป ถือเป็นบทบาทของสมาชิกในครอบครัวค่ะ เพราะพ่อแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม นอกจากอบรมสั่งสอนแล้ว พ่อแม่ยังมีสิทธิที่จะมอบหมายงานให้ลูกช่วยทำ เช่น ล้างจาน ถูบ้าน และยังมีสิทธิที่จะตั้งกฎกติกาให้ลูกๆปฏิบัติตาม เช่น ห้ามเล่นเกมเป็นเวลานาน เพราะเด็กที่ดีควรใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห้ามลูกออกไปเล่นนอกบ้านตอนกลางคืน เพราะความมืดอาจก่อให้เกิดอันตรายได้เป็นต้น
ถ้าลูกๆคนไหนไม่ปฏิบัติตามกฎ พ่อแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะลงโทษลูกได้นะคะ เช่น ว่ากล่าวตักเตือน ห้ามเล่นเกม หรือหักเงินค่าขนมเป็นต้น น้องๆที่โดนคุณพ่อดุ หรือทำโทษ ไม่ควรโกรธพ่อแม่นะคะ เพราะที่ท่านว่ากล่าวตักเตือน หรือลงโทษเรานั้น ก็เป็นเพราะท่านอยากเห็นเราเป็นเด็กดี มีระเบียบวินัย และยังเป็นห่วงความปลอดภัยน้องๆอีกด้วยค่ะ น้องๆ คะ ทุกคนในครอบครัว ล้วนแล้วแต่มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป พ่อแม่ก็มีหน้าที่ดูแลให้ลูกเป็นคนดี ส่วนน้องๆเป็นลูก ซึ่งบทบาทหน้าที่ของลูกก็คือเชื่อฟังและช่วยเหลือพ่อแม่ค่ะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามบทบาทในครอบครัวได้ ครอบครัวนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากเลยล่ะค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
พ่อแม่สั่งสอนลูกเพื่อให้ลูกเป็นคนดี
เด็กๆควรรอให้โตก่อนจึงจะช่วยงานพ่อแม่ การออกไปเล่นตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดอันตรายได้
การปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่เป็นบทบาทของลูก พ่อแม่ไม่ควรลงโทษลูกเมื่อทำผิด
เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ พ่อแม่สั่งสอนลูก เพราะอยากให้ลูกเป็นคนดี เป็นประโยคที่ถูก เพราะบทบาทของพ่อและแม่คือ การอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี เด็กๆควรรอให้โตก่อนจึงจะช่วยงานพ่อแม่ เป็นประโยคที่ผิด เพราะเด็กทุกคนสามารถช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ เท่าที่ทำได้ตามความสามารถตนเอง การออกไปเล่นตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดอันตรายได้ เป็นประโยคที่ถูก เพราะในเวลากลางคืนจะมืด อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ เช่น โดนทำร้ายจากสัตว์ต่างๆที่มองไม่เห็น หรืออาจเดินเหยียบตะปูเป็นต้น
การปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ เป็นบทบาทของลูก เป็นประโยคที่ถูก เพราะเด็กดีควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ เป็นหน้าที่ของลูกที่ดี พ่อแม่ไม่ควรลงโทษลูกเมื่อทำผิด เป็นประโยคที่ผิด เพราะพ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษลูกเมื่อลูกทำผิด เพราะเพื่อให้ลูกเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัย
วันนี้น้องทราบแล้วว่าการแสดงบทบาทในครอบครัวเป็นอย่างไร พ่อแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นเด็กดี ตัวน้องๆเอง หน้าที่เป็นลูก ก็ต้องตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ น้องๆอย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะ จะได้เป็นเด็กที่น่ารักทุกคน
เราได้ดูวิดีโอกันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูแอมดูหน่อยค่ะ ว่าภาพที่สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้ในภาพแรกนั้น มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ภาพแรกค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่ ล้างรถนั่นเองค่ะ คุณพ่อบางคนนะคะ อยู่ที่บ้านมีหน้าที่ล้างรถด้วยค่ะ เด็กๆดูสิคะ คุณพ่อใช้อุปกรณ์อะไรในการล้างรถ ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C คะ เด็กๆลองชี้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ครูแอมเฉลยนะคะ ข้อ C นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คุณแม่กำลังทำกับข้าวเลยค่ะ หน้าที่หลักของคุณแม่ต้องคอยทำกับข้าวให้คุณพ่อแล้วก็ลูกๆทานนะคะ เด็กๆดูสิคะ คุณแม่ใช้อุปกรณ์ภาพไหนในการทำกับข้าวคะ ภาพ A ภาพ B หรือภาพ C คะ เด็กๆชี้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ครูแอมเฉลยนะคะ ภาพ B นั่นเอง ต่อไปค่ะ คุณลูกมีหน้าที่ช่วยเหลือคุณพ่อ เด็กๆดูสิคะ คุณลูกกำลังช่วยอะไรคุณพ่ออยู่คะ ช่วยปลูกต้นไม้และรดน้ำต้นไม้นั่นเอง เด็กๆดูสิคะ อุปกรณ์ที่คุณลูกช่วยคุณพ่อนั้น เป็นภาพไหนเอ่ย ภาพ A ภาพ B หรือภาพ C คะ เด็กๆชี้แล้วครูแอมเฉลยเลยนะ ภาพ A นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนเด็กผู้หญิงลูกผู้หญิง เรามาทำความสะอาดบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่กันดีกว่าค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าอุปกรณ์ที่ลูกผู้หญิงช่วยคุณพ่อคุณแม่ นั่นคืออะไรคะ ภาพ A ภาพ B หรือภาพ C กำลังปัดกวาดเช็ดถูเลยค่ะ อุปกรณ์นั้นคืออะไรเอ่ย ภาพไหนเอ่ย เด็กๆชี้แล้วความเฉลยนะคะ ภาพ B นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย E G E ออกเสียง เอ G ออกเสียงเก รวมกัน E G ออกเสียงว่า X นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูคำแรกกันค่ะ ภาพแรกเด็กๆดูที่ลูกศรชี้นะคะ นั่นคือหมุดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำศัพท์ค่ะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ตัว P ออกเสียง P P X เพก หมุด ลองอ่านกันอีกครั้งนะคะ P X เพลก หมุด เด็กๆมาดูกันค่ะ มีช่องว่างให้เราเติมค่ะ คำศัพท์เพกหมุด ตัวอะไรหายไปคะ ตัว E กับ G นั่นเองค่ะ เด็กๆเติมเลย คำต่อไปค่ะ ลูกศรชี้ที่ขานะคะ เรามาอ่านคำศัพท์กันค่ะ L ออกเสียง L L X เล็ก ขา L X เล็ก ขา เด็กๆดูค่ะ เขาเขียนตัว L ให้แล้ว ตัวอะไรหายไปเอ่ย E G นั่นเอง เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กคนนี้กำลังทำความสะอาดพื้นบ้าน โดยมีถังใบเล็กวางอยู่ด้านข้างด้วยค่ะ เราลองมาดูคำศัพท์กันค่ะ ตัว K ออกเสียง K K X เค้ก ถังขนาดเล็ก K X เค้ก ถังขนาดเล็ก เด็กๆดูสิคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรหายไปเอ่ย เขามีแต่ตัว K มาให้ E กับ G นั่นเองค่ะ มาดูภาพต่อไปค่ะ เด็กคนนี้กำลังขอตุ๊กตาจากคุณแม่ค่ะ คำศัพท์คำนี้คือคำว่าขอนั่นเองค่ะ เราลองมาดูนะคะ B ออกเสียง B B X เบก ขอ B X เบก ขอ เด็กๆมาดูค่ะ ตัวอะไรหายไปเอ่ย เขามีตัว B มาให้เราแล้ว ตัว E กับ G นั่นเองค่ะ เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูแอมหาสระเอกันหน่อยนะคะ สระเอ เหมือนกับที่เห็นในหน้าจอนี้เลยค่ะ เรามาดูข้อที่1กันค่ะ เขามีคำมาให้เรา2คำนะคะ เด็กๆต้องช่วยหาคำที่มีสระเอให้ครูแอมหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปเติมในช่องว่างด้านบนค่ะ เรามาดูที่คำแรกกันค่ะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ต่อไปคำที่2ค่ะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา เด็กๆได้ยินไหมคะ คำไหนที่ครูแอมอ่านสระเอด้วย ถ้าเด็กๆเจอแล้วครูแอมเฉลยเลยนะคะ คำแรกนั่นเองค่ะ ทออะทะรอเอเล เดี๋ยวเราไปเขียนด้านบนกันเลยค่ะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเลนะคะ คำต่อไปค่ะ คำที่สอง คำแรกคือคำว่า ทอเอเท คำที่สอง ถออือถือ คำไหนมีสระเออยู่คะ อันนี้ง่ายมากเลย ครูแอมเฉลยนะคะ คำแรกนั่นเอง ทอเอเท เราก็นำคำนี้ไปใส่ด้านบนเลยค่ะ ทอเอเท ค่ะ เขากำลังเทขยะเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาภาพที่3ค่ะ เด็กเขาทำอะไรกันนะ เราลองดูคำค่ะ คำแรก มอโอโม หอโอโห โมโห คำที่สองค่ะ กอเอเก รอเอเร เกเร คำไหนมีสระเอคะเด็กๆ คำข้างหลังนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ดูสิคะว่าลูกผู้ชายแย่งของเล่นน้อง เป็นคนเกเรเลยเนาะ ไม่ดีค่ะ ฉะนั้นคำว่าเกเรมีสระเออยู่ เรานำไปใส่ในช่องว่างด้านข้างบนเลยค่ะ กอเอเก รอเอเรนะคะ ต่อมามาดูภาพที่4ค่ะ เด็กคนนี้ทำไมนะร้องไห้ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันค่ะ จอไอใจ ดออีดี ใจดี ต่อไปคำที่สองค่ะ ยอโอโย ยอเอเย โยเย คำไหนมีสระเอคะเด็กๆ คำที่สองนั่นเองค่ะ เด็กๆก็นำคำนี้ขึ้นไปเขียนด้านบนนะคะ ยอโอโย ยอเอเย เห็นไหมคะ เด็กคนนี้กำลังร้องไห้โยเยเลยค่ะ วันนี้วันพุธ ให้เด็กๆทำใบงานแถบสีเขียวนะคะ